สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังสือเสียงแม่บ้านเงินล้าน The Audio Book นะคะสำหรับบทนี้นะคะก็จะเป็นบท Intro เนาะหรือว่าบทนำนั่นเอง เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรจากหนังสือเสียงเล่มนี้กันบ้างนะคะ ก็เพราะว่าเราจ่ายตังค์มาแล้วถูกไหม <laughs> เราก็มาดูว่าเอ้ยหนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยเราจะได้อะไรจากมันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะได้ก็คือการดึงคุณค่าของตัวเองกลับมาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยู่บ้านมาเป็นเวลานานอ่ะจากเดิมที่เราเคยทำงาน เคยเป็นผู้หญิงเก่งหาเงินได้ด้วยตัวเองเลี้ยงตัวเองได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่บ้านเราอาจจะดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่เราพ่อแม่แฟนแฟนเราลูกเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจนเราทำไมลืมว่าตัวเองจริงๆเนี่ยเป็นใคร เราลืมว่าเฮ้ยจริงๆเราชอบทำอะไร แล้วที่เราทำอยู่หรือว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันคือความสุขที่แท้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันในเรื่องนี้นะคะในการหาตัวตนมาดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นใครแล้วเราชอบทำอะไรแล้วเราจะนำสิ่งที่ชอบเนี่ยมาทำให้ตัวเองมีอิสรภาพในชีวิตได้ยังไงซึ่งก็เข้าสู่ข้อที่สองนะคะข้อที่สองก็คือการหาอิสรภาพให้ตัวเองอิสรภาพในที่นี้เนี่ยก็มองได้หลายแง่ทั้งอิสรภาพในชีวิตนะคะแล้วก็ที่เน้นๆนะสำหรับที่ติน่าเชี่ยวชาญและชำนาญช่ำชองมากนะคะก็คืออิสรภาพทางการเงินทำยังไงเราถึงจะไม่ต้องเครียดเราถึงจะไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินอีกต่อไปบางทีตอนนี้เนี่ยเราอาจจะทำงานอยู่ด้วยแต่เฮ้ยเราก็ต้องมาทำไมอีกต้องมาดูแลที่บ้านอีกทำงานบ้านอีกดูแลลูกอีกดูแลสามีอีกนู่นนี่นั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอกันทีว่ะชีวิตแบบนี้ไม่เอาแล้วมันจะต้องมีวิธีอื่นที่ฉันสามารถทำได้ที่บ้านไหมนะอ่านะคะหรือว่าฉันสามารถทำแล้วมันเป็นอะไรที่มันยั่งยืนเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำงานประจำมีเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็รู้สึกใช่ไหมว่ามันไม่ยั่งยืนเราก็รู้สึกใช่ไหมว่าเฮ้ยอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยบริษัทนี้มันจะยังอยู่ไหมวะแล้วเราจะยังทำงานนี้อยู่ไหมวะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแพลนหาอิสรภาพของตัวเองให้ได้นะคะส่วนส่วนที่สามนะคะก็คือในเรื่องของวิธีการพอเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยตัวตนเราเนี่ยเป็นใครเราชอบทำอะไรเรามีศักยภาพของเราอ่ามีอะไรบ้างแล้วเราดึงมันออกมาใช้ได้ยังไงเนี่ยที่เหลือคืออะไรที่เหลือคือเรื่องของวิธีการเราทำยังไงให้สิ่งที่เรามีเนี่ยมันสามารถที่จะทำไมมาสร้างเงินได้ซึ่งวิธีนี้นะติน่าก็โคตรจะมั่นใจว่าติน่าทำมาแล้วคือติน่าทำมาแล้วติน่าสามารถถ่ายทอดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะคะในส่วนที่หนังสือเสียงเล่มนี้นะคะจะให้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าบทที่หนึ่งนะคะติน่าขอแชร์เรื่องราวหน่อยนิดนึงเนาะว่าทำไมติน่าถึงลุกมาทำอะไรแบบนี้อ่ะทำไมติน่าถึงมาทำคลิปสอนเรื่องการใช้ชีวิตทำไมติน่าถึงมาทำออนไลน์แล้วติน่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จเออนะคะซึ่งบางคนมองติน่าแบบผิวเผินก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้าติน่าก็มีตังค์แล้วก็รวยแล้วนี่หว่าหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆติน่าก็เคยอยู่ในจุดที่ไม่ประสบความสำเร็จเคยอยู่ในจุดที่เศร้าเคยอยู่ในจุดที่หดหู่มาแล้วเหมือนกันตอนที่ติน่าเรียนจบใหม่ๆเนี่ยตอนที่จบมหาวิทยาลัยนะตอนติน่าอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยติน่าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากชอบเรียนแล้วก็ทำงานเยอะมากเรียนยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตแล้วก็ทำงานสามงานเยอะมากเลยใช่ไหมเพราะว่าติน่าเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ ติน่ารู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ติน่าชอบ เมื่อตอนที่ติน่าเนี่ยเรียนจบแล้วแล้วไม่มีงานทำตอนนั้นติน่าโคตรจะแบบว่าหดหู่เป็นช่วงที่แบบหดหู่ที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอมันไม่มีงานทำอ่ะมันก็ทำให้เราทำไมทำให้เราไม่มีรายได้ พอเราไม่มีรายได้เราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มีพลัง เข้าใจว่าเราไม่มีพลังเราไม่มีแรงต่อรองเราไปสู้รบปรบมือกับใครไม่ได้เลยอะตอนนั้นเนี่ยตอนที่ติน่าเนี่ยไม่มีเงินไม่มีรายได้นะติน่าอยู่ได้ด้วยเงินของสามีติน่านะคะสามีติน่าเขาก็หางานได้เขาก็ไปทำงาน แล้วเขาทำงานเยอะมากเขาทำงานประมาณวันละ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงทำเยอะมากเพราะว่าพูดกันตรงๆอะเนาะถ้าสมมติว่าเราได้เงินเดือนที่มันไม่ได้สูงมากเนี่ยทำคนเดียวไม่พอถูกไหมผู้หญิงกับผู้ชายจะต้องช่วยกัน คนใดคนหนึ่งทำคนเดียวเนี่ยมันไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนติน่าทำงานเยอะมาก จนติน่ารู้สึกผิด จนติน่ารู้สึกว่าทำไมเราแม่งทำอะไรไม่ได้เลยวะทำไมเราเป็นตัวถ่วงอะติน่ารู้สึกว่าติน่าเป็นตัวถ่วงให้ชีวิตเขาอะอันนี้ติน่าบอกคนอื่นน้อยมากเลยนะแทบไม่ได้บอกใครเลยอะก็คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ติน่าเนี่ยขอบอกเลิกแฟนด้วย คือติน่าขอหย่าเลย ตอนนั้นคือเราแต่งงานกันแล้วติน่าบอกเลยว่าเฮ้ยเราหย่ากันไหมเพราะว่าติน่าคิดว่าถ้าเราหย่ากันเนี่ยชีวิตของเธอจะดีขึ้นมากกว่านี้เลยอะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวถ่วงให้เธอมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าเธออยู่คนเดียวเงินที่เธอหาได้ตอนเนี้ยเท่าเนี้ยจริงๆเธออยู่สบายๆเลยนะคนเดียวเธอไม่ต้องเจียดเธอไม่ต้องปันมาเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าลำบากกันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมันมันลำบากถึงขนาดที่ว่าเราไปช้อปปิ้งเราไปจ่ายตลาดอะเราต้องนั่งนับทุกบาทอะว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยไอ้ของสิ่งเนี้ยมันกี่บาทแล้วเราจะมีเงินพอไหมคือมันถึงจุดตรงนั้นเลยอะคือที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ชีวิตที่เราอยากจะอยู่เว้ยมันไม่ใช่ชีวิตที่เราอยากจะเป็นแล้วตอนนั้นติน่าคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราหย่ากันจริงแล้วติน่าจะไปไปไหนดีจะไปอยู่ที่ไหนดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยติน่าอยู่ในอเมริกานะคะตอนนี้ติน่าก็อยู่อเมริกานะแต่ว่าตอนนั้นติน่าคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะกลับไทยดีไหมเพราะว่าถ้าเรากลับไทยด้วยปริญญาของเราเนี่ยเราก็พอที่จะทำไมหางานทำได้ถูกไหมแต่มันก็ไม่อยากกลับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่กล้ากลับมันไม่กล้าไปสู้หน้าคนที่บ้านเข้าใจป่ะเหมือนกับว่าเรากลับไปแต่เรากลับไปในฐานะของคนที่ล้มเหลวอะเราเอาอะไรไปให้เขาไม่ได้อะเข้าใจไหมสมมุติว่าใครไม่ได้อยู่เมืองนอกอะอยู่แค่ต่างจังหวัดก็ได้สมมุติว่าเราไปทำงานต่างจังหวัดอะสมมติว่าเราไปอยู่อยู่เราอยู่จังหวัดไหนก็ไม่รู้แต่เราเข้าไปทำงานในกรุงเทพอะปรากฏว่าเราไปกรุงเทพเสร็จปุ๊บเอาตกงานถ้าเราตกงานเรากล้ากลับบ้านไหมอะเข้าใจป่ะถ้าเรากล้ากลับบ้านเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องไปสู้หน้าเราก็ต้องไปอธิบายความล้มเหลวของเราให้เขาฟังให้เขาเข้าใจเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็คิดหมดเลยว่าเฮ้ยเรามีตัวเลือกอะไรแล้วเราจะทำยังไงดีวะพอถึงตอนนั้นเนี่ยมันถึงจุดที่ดาวสุดๆมันดาวจนมันไม่รู้แบบมันลงต่ำแบบลงเหวจนติน่าแบบไม่รู้ว่าจะมุดดินไปอยู่ไหนแล้วอะติน่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอกันทีพอแล้วอะพอได้แล้วชีวิตแบบเนี้ยพอกันทีไม่เอาแล้วคือแบบตอนนั้นคือแบบว่าแม่ง ไม่ชีวิตฉันจะต้องไม่เป็นแบบนี้มันอยู่จุดที่ต่ำที่สุดแล้วและฉันจะไม่ยอมให้มันอยู่จุดนี้เข้าใจว่ามันต่ำถึงขนาดที่ว่าแม่งใครเหยียบลงไปก็ไม่ลงแล้วอะเพราะมันต่ำมันแบนซะจนแบบว่ามันไม่รู้จะขึ้นมายังไงแล้วอะที่นั่นก็เลยแม่งพอทีไม่เอาแล้วว่ะฉันจะทำยังไงก็ได้ฉันจะต้องทำทุกวิถีทางเลยให้ฉันเนี่ยขึ้นมาให้ฉันเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้อย่างน้อยหาได้แบบ ห้าพัน หมื่นหนึ่งต่อเดือนก็ยังดีวะอย่างน้อยเราก็ทำไมอย่างน้อยเราก็อาเจียดไปช่วยสามีเราได้เล็กๆน้อยๆอย่างน้อยเราก็ได้กินอะไรที่เราอยากกินน่ะเข้าใจว่าแบบกินขนมกินชานมไข่มุกเงี้ยเข้าใจว่าชานมไข่มุกแก้วไม่กี่บาทอะแต่ไม่มีเงินที่จะซื้อกินทุกวันน่ะชีวิตมันเข้าใจว่าบางบางคนอาจจะมีเรื่องที่เยอะกว่ากว่านี้เรื่องที่ใหญ่กว่านี้แต่ว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรายังต้องต้องคิดเล็กคิดน้อยอะนี่คือชีวิตที่เราอยากจะเป็นอยู่หรือเปล่าลองคิดดูนี่คือชีวิตที่เราอยากจะทนอยู่หรอนี่คือชีวิตที่เราอยากจะเป็นอยู่หรอพอมันฮึดได้แบบนั้นพอมันรู้แล้วว่าเฮ้ยแม่งไม่เอาแล้วว่ะฉันไม่ทำฉันไม่เอาแบบนี้แล้วมันก็ทำไมเลยก็ลุกขึ้นสู้เลยสิ่งที่น่าทำเป็นอย่างแรกคืออะไรคือจับโทรศัพท์ Google เลยตีน่าก็ Google หาเลยว่ามีวิธีการหาเงินสร้างเงินยังไงได้บ้างจากที่บ้านอ่านะคะเพราะว่าตอนนั้นตีน่าก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องวีซ่าหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอาจากที่บ้านดีกว่าว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะตีน่าก็หาเลยแล้วตีน่าก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีวิธีการอยู่เว้ยเช่นวิธีการอะไรการทำ YouTube การทำ Facebook อ่าแล้วเป็นอะไรที่ต้นทุนน้อยด้วยเพราะว่าตีน่าต้นทุนน้อยอยู่แล้วจะไปลงทุนอ่าเล่นหุ้นเล่นแบบว่าอะไรสกุลเงินดิจิตอลอะไรแกไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยตีน่าเลือกเลยเอาอะไรก็ได้ที่มันลงทุนน้อยที่สุดแต่ว่าได้ผลมากที่สุดและเราสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้คือทำให้มันเติบโตขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตีน่าก็จับเอาทางนี้เลยเพราะว่าตีน่าเนี่ยรู้ว่าถ้าตีน่าตั้งใจทำอะไรจะต้องทำให้สุดเข้าใจว่าเวลาทำอะไรต้องทำให้สุดนะการที่เราจะสำเร็จได้การที่เราจะมีอิสรภาพในชีวิตในการเงินหรือด้านไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องบอกตัวเองว่าฉันจะทำมันให้เต็มที่โอเคป่ะเพราะว่าถ้าสมมุติเราทำแบบก็ลองดูก็คงจะได้มั้งลองสัก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่เราได้มันก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำมันไปเลยให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยการบ้านแรกเลยนะคะที่ติน่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปทำหลังจากที่จบบท intro นี้นะคะก็คือไปดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราทำได้โคตรดีเลยอ่านะคะอาจจะไม่ต้องดีมากก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แบบว่าไม่ได้ขี้หมูขี้แมวด้วยเข้าใจว่าเข้าใจว่าคือติน่าเนี่ยมันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่ติน่ารู้ตอนที่ติน่าแบบที่ได้ที่ติน่าบอกว่าอยู่ในจุดที่ต่ำมากเลยใช่ไหมมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ติน่ารู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรจริงๆก็ทำได้นี่หว่ามันคืออะไรรู้ไหม มันคือการทำงานบ้าน ถ้าใครเคยแบบว่าดูคลิปติน่าหรือว่าติดตามติน่ามาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ จะรู้เลยว่าติน่าโคตรเกลียดงานบ้านเลย โคตรจะไม่ชอบการทำงานบ้านเลย เกลียดมาก การที่แบบต้องมาล้างจานซักผ้าถูบ้าน กวาดบ้านปัดฝุ่นหรืออะไรเงี้ย ติน่าโคตรจะไม่ชอบเลย แต่ติน่ารู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพเรามีความสามารถด้วย คือมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ติน่าที่ติน่ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราจะเป็นแม่บ้านเนี่ยทำไมเราไม่เป็นแม่บ้านที่มันแบบว่าแม่บ้านแบบแม่บ้านห้าดาวอ่ะแม่บ้านแบบที่โคตรดีไปเลยวะอะไรอย่างงี้ติน่าคิดงี้เลย เอางี้เดี๋ยวเราจะเป็นแม่บ้านเราจะทำความสะอาดบ้านให้มันเนียนกริบเลย ให้มันสะอาดมากฝุ่นฝนตามซอกตามมุมเนี่ยอย่าให้มีไม่มีเลยสักซอกไม่มีเลยสักมุมสักหลืบบ้านแบบหูแบบยังไงพื้นเป็นพื้นไม้ใช่ไหมใส่กิ้งใส่กิ้ง ติน่าทำแบบว่าเนียบมากเนียบจนขนาดว่าแบบใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในบ้านเนี่ยปกติฝรั่งเนี่ยจะไม่ชอบถอดรองเท้าเวลาที่เข้ามาในบ้าน แต่ติน่าทำความสะอาดบ้านซะจนมันเนียบ จนเขารู้สึกว่าตัวเองอะสกปรก เข้าใจว่าติน่าทำถึงขนาดว่าคนที่เป็นแขกคนที่เข้ามาในบ้านเพื่อนสามีหรืออะไรก็แล้วแต่ พอเขาพอเขาเดินเข้ามาในบ้านเขารู้สึกว่าตัวเองสกปรกอะติน่าทำบ้านสะอาดถึงขนาดนั้นอะสะอาดถึงขนาดว่าคนอื่นรู้สึกว่าตัวเองสกปรกอะเพราะฉะนั้นพอติน่ารู้ตรงนั้นแล้วติน่าก็รู้สึกติน่าก็รู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรมันก็ทำได้นี่หว่า แล้วเราอ่ะมีศักยภาพ เรามีความสามารถมากกว่าการทำความสะอาดบ้านอีก เข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราทำความสะอาดบ้านเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเลยแต่เราแม่งทำได้โคตรดีเลย เรื่องอื่นเราก็ต้องทำได้ดิวะ เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบ้านแรกเนี่ยไปดูเลยว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างที่เรารู้สึกว่าภูมิใจก็ได้ อ่า ภูมิใจ ภูมิใจว่าเราทำได้ดี ทำ ทำได้เก่งอะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นสิ่งที่คนอื่นชมก็ได้ว่าเราทำได้ดีนะคะ หรือบางคนนะจะแบบว่ายังไงอะติดการถ่อมตัวไง ก็ไม่ได้เก่งอะไร ก็ไม่ได้ดีอะไรอะค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันบอกว่าโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีใช่ไหม คนไทยเป็นงี้ตลอดนะคะ เราชอบถ่อมตัวนะคะ เป็นนิสัยที่น่ารัก แต่หนังสือเสียงเล่มนี้ไม่ได้มีเอาไว้ให้คนถ่อมตัว โอเคไหม เราอวดไปเลยว่า เฮ้ย แม่ง เราทำสิ่งเนี้ยโคตรเก่ง โอเคไหม อวดกับตัวเองนี่แหละ อวดกับตัวเอง เราทำสิ่งเนี้ยโคตรเก่ง เราทำสิ่งเนี้ยโคตรดีเลยว่ะ สิ่งเนี้ยเราชอบทำเลยว่ะ เราแบบว่าลงมือลงแรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคป่ะ แล้วไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร โอเคป่ะ ไม่ต้องสแลนแด้นะคะ ที่น่าใช้คำว่าสแลนแด้เลย เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เอาแค่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราทำได้ดีก็พอแล้ว โอเคไหม มันอาจจะไม่ต้อง perfect มาก มันอาจจะไม่ต้องเป็นที่หนึ่งของโลก ที่หนึ่งของประเทศ โห ไม่ต้องเวอร์ ก็จะบางคนคิดว่าแบบพอบอกให้ไปเขียนมาว่าฉันเก่งอะไรก็แบบว่าเครียดแหละ เก่งอะไรวะ ไม่เก่งอะไรเลย เขียนมาเถอะ เอาแค่แบบดีพอใช้ได้ก็ได้เขียนมา โอเคไหม ให้ได้สักห้าข้อ โอเคป่ะ ให้ได้สักห้าข้อ ดูซิว่าเฮ้ยเราชอบทำอะไรและอะไรที่เราทำได้ดี เพราะว่าในหนังสือเสียงนี้นะคะติน่าจะมาบอกวิธีการหาอิสรภาพทางการเงินจากสิ่งที่เราชอบจากสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข เพราะว่าอิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องเป็นอิสรภาพที่เราทำแล้วเราทำไมแล้วเรามีความสุขด้วย เคยเห็นไหมคนที่แบบว่าเงินเยอะมากเลยทำงานหนักมากเลย แต่โคตรจะไม่มีความสุขเลย ทุกวันเนี่ยอยากที่จะทำไมอยากที่จะลาออกจากงาน อยากที่จะไปทำอย่างอื่นแบบเมื่อไหร่ว่าแม่งจะได้แบบว่าหลุดไปจากสิ่งนี้ออกไปจากสิ่งนี้สักที แต่ทำไมแต่เลิกไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวอะไรตัวเงินที่ผูกมัดอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วแล้วเรามีความสุขไปด้วย เฮ้ยทำไปด้วยมีความสุขไปด้วยทำไปด้วยมีความสุขไปด้วย มันจะมีวันที่เราอยากหยุดไหมถูกไหมนี่คือการหาอิสรภาพ อิสรภาพที่ยั่งยืนคือ เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ เราได้ทำสิ่งที่เรารัก แล้วได้เงินด้วย ก็ใจว่ามันผิดอะไร ถ้าสมมติว่าเราทำสิ่งที่เราชอบ แล้วเราทำสิ่งที่เรารัก แล้วเราได้เงินด้วย ถามว่ามันจะยั่งยืนไหมอ่ะแน่นอน แน่นอน เราอยากทำของเราเรื่อยๆอยู่แล้ว เราอยากทำของเราเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเขียนมาอย่างน้อยห้าข้อ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในบทต่อไปค่ะ